สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอสนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องความหมายของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับเด็กๆ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ความหมายของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะครับ เรามารู้กันก่อนเลยนะครับว่าในแต่ละช่วงระยะเวลาเนี่ยได้มีการกำหนดเป็นช่วงเวลากี่ปีครับ อันดับแรกเลยนะครับเด็กๆ ทศวรรษนะครับจะเป็นช่วงเวลา สิบ ปีนะครับ ศตวรรษจะเป็นช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีนะครับ และสหัสวรรษจะเป็นช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีครับผม ช่วงเวลาต่างๆนะครับ มักจะมีวันเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนะครับ กล่าวคือวันเวลามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา คือทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเมื่อใด ดังนั้นการบอกเล่าเหตุการณ์ในช่วงเวลาต่างๆ จึงจำเป็นต้องใช้คำที่เกี่ยวกับช่วงเวลา เช่น นาที ชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน และก็ปีนั่นเองครับ เอาละครับเด็กๆ เรามารู้สาเหตุกันเลยครับว่าทำไมถึงมีการกำหนดว่าช่วงระยะเวลา สิบ ปีเป็นทศวรรษ ช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อย ปีเป็นศตวรรษ และช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีเป็นสหัสวรรษนะครับ โดยเขาบอกว่าวิธีการนับช่วงเวลาต่อจาก หนึ่ง ปี ยังจะนับเป็นเวลา สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี ต่อไปเรื่อยๆตามลำดับนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น การนับเวลาเช่นนี้จึงมีความยุ่งยากเกิดขึ้น เพราะมีเลขที่บอกช่วงเวลาเป็นปีเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงต้องมีการกำหนดช่วงเวลาเป็น สิบ ปี หนึ่งร้อย ปี หนึ่งพัน ปีนั่นเองครับ เรามารู้จักความหมายของทศวรรษกันเลยนะครับ ทศวรรษเป็นช่วงเวลา สิบ ปีนะครับ การนับทศวรรษมักใช้กับปีคริสตศักราชหรือปีคศเป็นหลักนะครับ โดยการนับทศวรรษจะเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขเก้านะครับ ดังตัวอย่างในกรอบสีเหลืองนะครับ นักเรียนลองดูนะครับ นักเรียนลองดูในกรอบสีเหลืองนะครับ ปีคศสองพันสิบ อ่า เห็นไหมเอ่ย ปีคศสองพันสิบ เลขสิบจะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ใช่หรือไม่ครับ อ่า ปีคศสองพันสิบ จะเริ่มนับเป็นปีที่หนึ่ง อ่า ปีคศสองพันสิบเอ็ด จะนับเป็นปีที่สอง ปีคศสองพันสิบสอง จะนับเป็นปีที่สาม นับไปเรื่อยๆ จนถึงปีสองพันสิบเก้า อ่า จะเท่ากับ สิบ ปีพอดี นี่แหละครับ จะเท่ากับ สิบ ปีเท่ากับ หนึ่ง ทศวรรษนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการนับศตวรรษกันนะครับเด็กๆอ่านว่าศตวรรษนะครับซึ่งศตวรรษเป็นช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีนะครับการนับศตวรรษเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นปีแรกนะครับและนับไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งร้อยจะเป็นหนึ่งศตวรรษนะครับดูตัวอย่างในกรอบสีเหลืองนะครับครูยกตัวอย่างมาก็คือพศหนึ่งไปจนถึงพศหนึ่งร้อยจะเท่ากับหนึ่งศตวรรษนะครับ อ่าหรือครูยกตัวอย่างพศ หนึ่งร้อยหนึ่งไปจนถึงพศสองร้อยจะเท่ากับสองศตวรรษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้ความหมายของสหัสวรรษกันนะครับเด็กๆซึ่งสหัสวรรษนะครับหมายถึงช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีนะครับโอ้โหยาวนานกันเลยทีเดียวนะครับการนับสหัสวรรษนะครับจะเริ่มนับปีที่ ขึ้นต้นนะครับด้วยเลขหนึ่งนะครับเป็นปีแรกของสหัสวรรษแล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข หนึ่งพัน นะครับโดยคุณครูยกตัวอย่างมาในกรอบสีเหลืองนะครับก็คือพศหนึ่งไปจนถึงพศหนึ่งพัน จะเท่ากับหนึ่งสหัสวรรษนะครับอ่าหรือคุณครูจะยกตัวอย่างนะครับพศ หนึ่งพันหนึ่ง ไปจนถึงพศสองพัน จะเท่ากับสองสหัสวรรษนั่นเองครับ เอาละครับเด็กๆเรามาสรุปความหมายของทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษกันเลยนะครับ โดยทศวรรษนะครับหมายถึงช่วงเวลาสิบปีนะครับเริ่มนับจากเลขศูนย์เป็นหนึ่งปีนะครับไปจนถึงเลขเก้า จะครบสิบปีนะครับจะเท่ากับหนึ่งทศวรรษนะครับ ต่อมานะครับศตวรรษนะครับ คือช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีนะครับเริ่มนับจากเลขหนึ่งเป็นหนึ่งปีนะครับนับไปจนถึงเลขหนึ่งร้อยจะครบหนึ่งร้อยปีเท่ากับหนึ่งศตวรรษนะครับ ต่อมานะครับสหัสวรรษนะครับคือช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีนะครับเริ่มนับจากเลขหนึ่งเป็นหนึ่งปีไปจนถึงเลข หนึ่งพัน จะครบ หนึ่งพัน ปีเท่ากับหนึ่งสหัสวรรษนั่นเองครับ เอาละครับเด็กๆวันนี้นะครับเราจะมาทำใบงานเรื่องความหมายของทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษนะครับ คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับเด็กๆโจทย์เขาถามว่าช่วงเวลาสหัสวรรษเป็นช่วงเวลานับกี่ปี อ่าคำตอบก็คือช่วงเวลา หนึ่งพัน ปีนั่นเองครับถูกต้องนะครับเด็กๆอ่านะครับเรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าการนับเวลาแบบทศวรรษมีวิธีการนับอย่างไร อ่าเด็กๆก็ไปดูมาครับว่าวิธีการนับแบบทศวรรษเนี่ยเริ่มต้นด้วยเลขอะไรและสิ้นสุดด้วยเลขอะไร นะครับส่วนข้อที่สองนะครับเขาถามว่าการนับเวลาแบบศตวรรษมีวิธีการนับอย่างไรครับ ข้อสามครับการนับเวลาแบบสหัสวรรษมีวิธีการนับอย่างไร นะครับผมส่วนข้อที่สี่นะครับเขาถามว่าพ่อกับแม่ของนักเรียนแต่งงานกันครบหนึ่งทศวรรษแล้ว จากข้อความดังกล่าวนั้นการแต่งงานของพ่อกับแม่ครบรอบกี่ปี นะครับนักเรียนลองทำดูสิครับว่าจะได้คำตอบเป็นยังไงนะครับส่วนข้อที่ห้านะครับเขาถามว่ากรุงรัตนโกสินทร์มีอายุยาวนานกว่าสองศตวรรษ ดังนั้นกรุงรัตนโกสินทร์มีอายุยาวนานมาแล้วกี่ปี นะครับเด็กๆขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจทำนะครับแล้วก็อ่านโจทย์ให้รอบคอบนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะครับเด็กๆไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye see you later.